วันนี้มีการประชุมร่วมกันระหว่างคณะรัฐมนตรีกับคสช.นะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีขอให้คสช.ร่วมผลักดันการทำงานของรัฐบาลสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นต่อประชาชน พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงถึงการประชุมร่วมคณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ว่า นายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงถึงแนวทางการทำงานของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาของประเทศว่าแม้ขณะนี้จะมีแม่น้ำ5สายเพื่อทำหน้าที่แต่ส่วนที่ต้องรับผิดชอบหลักๆคือคสช.ซึ่งต้องรับทราบการทำงานของรัฐบาลและต้องดำเนินการเพื่อไม่เกิดความขัดแย้งเพิ่มเติมและสร้างความขัดแย้งใหม่นอกจากนี้ยังต้องการให้คณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์คสช.ทั้ง5คณะช่วยติดตามงานด้านต่างๆพร้อมเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณที่ติดขัดรวมถึงทำความเข้าใจกับประชาชนและกลุ่มคนต่างๆ ด้านพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคสช.กล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นต่อประชาชนโดยหวังให้กลไกของกองทัพเข้ามาช่วยผลักดันงานของรัฐบาลในการขับเคลื่อนนโยบายและสนับสนุนข้าราชการในพื้นที่โดยขอให้กองทัพเรือเข้ามาช่วยเรื่องการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์เนื่องจากเกี่ยวข้องกับแรงงานประมงนอกจากนี้ยังเสนอให้จัดพื้นที่ที่เหมาะสมในการควบคุมผู้หลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายรวมทั้งให้กระทรวงแรงงานดึงแรงงานทุกส่วนเข้าสู่ระบบพร้อมจัดสรรงานให้เหมาะสมกับแรงงานที่มีอยู่พร้อมให้หน่วยงานด้านความมั่นคงดูแลปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้และเดินหน้าพูดคุยสันติสุข